จบไปแล้วนะคะกับ Bioactivity Webinar Series นะคะ ที่เราเรียกว่า Series เพราะว่ามี 6 หัวข้อค่ะ และ Webinar นี้นะคะดำเนินงานโดยภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สนับสนุนโดยศูนย์นวัตกรรมวิทยาการอาหารหรือ KU First ค่ะ แล้วก็ทำงานโดยนิตยสาร InnoLab นะคะ ทั้ง 6 หัวข้อของเรามีอะไรบ้างคะคุณอัน
ค่ะ หัวข้อแรกนะคะ หัวข้อเรื่องสารกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วสพรจันทร์พุทธค่ะ
ค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ ดร.วสพรก็ได้เล่าให้ฟังถึงระบบภูมิคุ้มกันนะคะ การทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ตัวอย่างสารที่มีประสิทธิภาพในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ เมื่อเราพูดถึงการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันแล้วอะค่ะ ก็ต้องพูดถึงเรื่องของการลดการอักเสบด้วย แต่ทีนี้วิธีการที่ใช้ประเมินคุณภาพหรือสมบัติของสารเหล่านี้เป็นยังไงต้องลองมาฟังกันดูนะคะ สำหรับท่านที่ไม่ได้ฟังใน 6 หัวข้อที่ผ่านมานะคะ ท่านสามารถสมัครเข้ามาเพื่อชมลิงก์ย้อนหลังได้นะคะ ทั้ง 6 หัวข้อค่ะ เราไปต่อกันที่หัวข้อที่ 2 เลยค่ะ
ค่ะ หัวข้อที่2นะคะ หัวข้อเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศศิธรตรงจิตภักดีค่ะ
หัวข้อนี้ก็จะเป็นที่เข้าใจง่าย เพราะว่าทุกคนก็ได้ยินเรื่องคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ดร.ศศิธรนะคะ ได้มาเล่าให้เราฟังถึง สารที่มีคุณสมบัตินะคะ ในการ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งอาจารย์ได้ยกตัวอย่างถึง 6 หมวดหมู่ใหญ่ๆค่ะ แล้วก็อาจารย์ยังเล่าให้ฟังถึงว่า ไอสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันทำร้ายเราอย่างไรบ้างในระดับเซลล์นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ Bioactivity ค่ะ อาจารย์ก็ได้เล่าให้ฟังถึงวิธีการทางเคมี ที่ใช้ประเมินสมบัตินะคะของสารเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Hatch-based method เอ๊ะ เราไม่ควรพูดชื่อหรือเปล่า เราต้องเก็บเป็นความลับ
ใช่ค่ะ
ให้พี่เขาเข้ามาฟัง แต่ก็มีเรื่องของ beta carotene bleaching ด้วยอยากบอก <laughs> ค่ะสำหรับหัวข้อที่ 3 ค่ะ
ค่ะ หัวข้อที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับสารต้านโรคอ้วนค่ะ โดยดร.
สุดาทิพย์
สุทิพย์แซ่ตันค่ะ
ซึ่งหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ไม่ชอบมากๆเลย เพราะวิทยากรพูดคำว่าอ้วนเยอะมากค่ะนะคะ ถ้าเราพูดถึงโรคอ้วนเนี่ยค่ะ อาจารย์ก็ได้มาเล่าให้ฟังถึงว่า ยังไงถึงเรียกว่าอ้วนนะคะ แล้วก็ มันเริ่มต้นตั้งแต่เด็กเลยนะ แล้วก็แต่ละภูมิภาคเนี่ยอ้วนกันยังไง โควิดเกี่ยวกับ โรคอ้วนไหมนะคะ โรคอ้วนมีผลต่อการติดเชื้อหรือเปล่านะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตลาดด้วยนะคะ นอกจากนี้ เรื่องของ สาร อาหารเสริมนะคะที่ใช้ในการต้านโรคอ้วนในตลาดที่ได้รับการอนุมัติจาก FDA เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ และแน่นอนนะคะว่าก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของการยับยั้ง alpha amylase และ alpha glucosidase ด้วยเอ้ยเราไม่บอกนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะบอกวิธีอีกมากมายนะคะที่ใช้ในการประเมินสมบัติของสารเหล่านี้ค่ะ ก็อันนี้สนุกที่สุดแล้วเพราะว่ามันใกล้ตัวอุ้ย bias <laughs> ค่ะมีเรื่องของ Western blot นะคะ อะไรอย่างนี้ อาจารย์ก็จะมาบอกเทคนิคว่าควรทำหรือไม่ควรทำอะไรเป็น trick บางท่านอาจจะรู้จักวิธีในการประเมินอยู่แล้วนะคะ แต่อาจารย์จะมาบอก trick ว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำ do and don't ในงานนำเสนอครั้งนี้ค่ะ ครั้งที่ 4 ค่ะ
ค่ะ ก็ยังคงเป็นอาจารย์สุดาทิพย์แซ่ตั้นอยู่ค่ะ อาจารย์ก็จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่องสารต้านโรคเบาหวานค่ะ
เมื่อกี้อ้วนไปแล้วนะคะ อาจารย์ก็ยังต่อเนื่องกับเรื่องนี้อยู่ก็คือเป็นเรื่องของการต้านโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งก็ซีรีส์ก็เหมือนเดิมก็คืออาจารย์อธิบายก่อนว่า type 2 diabetes type 2 diabetes พูดภาษาไทยได้ไหม <laughs> สารต้านโรคเบาไอตัวเบาหวานเนี่ยค่ะ มันมีกี่ประเภทและแต่ละประเภทเนี่ยอินซูลินมันเกี่ยวข้องยังไงนะคะ แน่นอนค่ะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ในการวิเคราะห์เนี่ย เราก็ต้องไปที่ฮีโมโกลบิน A1C กับ glucose tolerance นะคะ detail อ่ะอยากเล่ามากเลย แต่ว่าต้องสมัครมาชมย้อนหลังค่ะ หัวข้อที่ 5 ค่ะ
ค่ะ หัวข้อที่ 5 นะคะ หัวข้อเรื่องสารต้านจุลชีพค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิตศิริราชตนพันธ์ค่ะ
ค่ะดรจิตศิรินะคะ ก็มาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของสารที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์นะคะ ก็คืออาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของตั้งแต่วิธีง่ายๆ ที่เราใช้กันไม่ว่าจะเป็น broth หรือ agar dilution นะคะ มาถึง screening method นะคะ แล้วก็ยังมีวิธีในการใช้สารเดียวหรือใช้หลาย ๆ สารรวมกันนะคะ มี checkerboard array มี microbroth dilution แต่ที่สำคัญคือเรื่องของการอ่านผลนะคะ หัวข้อสุดท้ายค่ะ
ค่ะ หัวข้อนี้ผู้สมัครสนใจครับเยอะมากเลยค่ะครับข้าง
คับข้างคับข้าง
ค่ะก็เป็นหัวข้อเรื่องโปรไบโอติกและพรีไบโอติกค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิมลเจริญสิทธิ์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร
มัสลิน
มัสลินนาคไพจิตรค่ะ
ค่ะก็เรียกง่ายขออนุญาตทำตัวสนิทสนมเรียกอาจารย์ฝ้ายกับอาจารย์เอม <laughs> ค่ะ อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ก็มาแบ่งกันพูดใน part ของโปรไบโอติกและพรีไบโอติกนะคะพวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้วว่า โอเคโปรไบโอติกคืออะไรพรีไบโอติกคืออะไร อาจารย์ก็มารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ จุลินทรีย์อะไรที่เป็นโปรไบโอติกนะคะสารประเภทไหนที่เป็นพรีไบโอติก งงนะคะแต่นักวิจัยหลายๆท่านคงไม่งงนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของ gut microbiome ก่อนในตอนแรกนะคะแต่ทีนี้วิธีสำคัญต่างหากที่ใช้ในการประเมินสารพรีไบโอติกแล้วก็เชื้อโปรไบโอติกเนี่ย มันไม่ได้ง่ายแล้วก็มันมีความซับซ้อนนะคะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างโมเดลนะคะที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันและวิธีการที่อาจารย์ถนัด วิธีการที่ไม่ใช่แค่ถนัดก็คืออาจารย์สามารถช่วยประสานงานหรือว่ารับมาวิจัยได้นะคะคือทั้ง6หัวข้อเนี้ยค่ะก็สนุกมากนะคะชมย้อนหลังได้ แต่ว่าต้องชำระเงินนิดนึง <laughs> นะคะก็สามารถ กดคลิกลิงก์สมัครแล้วก็ชำระเงินตามรายละเอียดที่อยู่ในโพสต์ของวิดีโอนี้ได้เลยค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สมัครไว้แล้วนะคะแล้วก็ฟังไว้แล้วแล้วขอขอบคุณสำหรับกำลังใจที่พิมพ์มาให้ค่ะขอขอบคุณคุณปรียชาติจันทโชตินะคะผู้จัดการศูนย์นวัตกรรมวิทยาการอาหารที่ดูแลโครงการนี้เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ ใครมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลใดเพิ่มเติมนะคะ แจ้งเข้ามาได้ที่ใต้วิดีโอนี้และถ้าต้องการรู้ว่ารายละเอียดของแต่ละอันเป็นยังไงนะคะก็สามารถชมได้นะคะมันมีวิดีโออีกอันนึงที่เป็นวิดีโอแนะนำคอร์สค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ